สวัสดีครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับ บางคนท่านที่ตามชมก็อาจจะไม่รู้ว่าสถาบันตักศิลาโหราของเราและก็มูลนิธิตักศิลาของเราอยู่ นะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับอยู่ เราที่ตั้งของเราอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่ระหว่างนะครับพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณและ ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณนะครับท่านใดสะดวกก็มาก็ นั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ลงสถานีช้างเอราวัณแล้วก็เดินย้อนกลับมาประมาณ100 เมตรติดถนนใหญ่เลย นะครับสถาบันตักศิลาของเราโหรานะครับแล้วก็เป็นมูลนิธิด้วยตักศิลานะครับ มีการสอนด้านศาสตร์ต่างๆนะครับด้านการพยากรณ์ต่างๆแล้วก็มีเป็นมูลนิธิก็เกี่ยวกับพวกการช่วยเหลือผู้คน ที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็เป็นสังคมช่วยเหลือสังคมต่างๆนานานะครับ นะครับท่านใดที่ อยากจะสนใจช่วยจะร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้หรืออยากจะมาเรียนนะครับด้านศาสตร์พยากรณ์นะครับรู้จริงเป็นจริงและใช้งานได้จริงนะครับเชิญนะครับมีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับมีท่านอาจารย์ยาผู้อำนวยการเป็นผู้รับสายเองนะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรผมนะครับ063 629 7451นะครับอันนี้เบอร์คือเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ส่วนตัวด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องในการศาสตร์ราหูพารวยนะครับศาสตร์ที่ดับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวจันทร์นะครับ ดาวที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งตัวแรกเลยนะครับดาวแรกเลยอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับ นะครับที่โคจรตามเข้ามานะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวเสาร์นะครับจับ ได้ทั้งวันใช้ตัวเลขนี้ได้ทั้งวันนะครับจะ2ตัว3ตัวสุดแต่ท่านถนัดแต่ท่านจับไม่ปงไม่เป็นหรือยังไงนะครับ ทาง อาจารย์มีกลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์นะครับมีการจับตัวเลขและถามยังมีหลากหลายแอดมินหลากหลายอาจารย์อาทิเช่นมีอาจารย์แป๊ะ มีอาจารย์บอลพิจิวิทย์มีอาจารย์บอลนะครับตักศิลาแล้วก็มีอาจารย์หมวยอาจารย์รัตดามีแอดมินมิกกี้มีอาจารย์ยาท่านอาจารย์ยาแล้วก็อีกหลากหลายท่านนะครับ ที่การวางตัวเลขอยู่ในกลุ่มนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับฟรีด้วยย้ำนะครับ ช่องทางแรก add ไลน์ส่วนตัวผมมาแล้วก็มี ไลน์กลุ่มลิงก์ไลน์กลุ่มแล้วก็มีเบอร์โทรบอกว่ามาจากศาสตร์ราหูพารวยจะขอเข้ากลุ่มนะครับเชิญนะครับมาพิสูจน์กับผมได้ว่า ผม พาท่านหากับข้าวได้จริงไหม นะครับหากับข้าวได้จริงไหมเชิญครับเชิญนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะครับผม ท่านใดที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหราของเราช่วยนะกดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นขวัญกำลังใจต่อสถาบัน และต่อคณะอาจารย์และแอดมินประจำสถาบันของเรานะครับผมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม